คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนชนวนรั้วไฟฟ้าใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการช็อตนะครับผม เนื่องจากผมพบปัญหาในฤดูฝนนะครับผมเวลาฝนตกนะครับผม แล้วน้ำเขาตกค้างในท่อนะครับผม เวลาเราปล่อยกระแสเครื่องควบคุมมานะครับ มันทำให้เกิดการช็อตในนี้นะครับผม
และไฟกระโดดลงดินไปตามเสาเพราะความชื้นจากฝน
เราก็จะเปลี่ยนชนวนใหม่เป็นตัวนี้นะครับผม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการ ช็อตของวัวนะครับ ให้เราค่อยๆยิงนะครับผม อย่ายิงแรงนะครับ เดี๋ยวตัวชนวนมันแตกนะครับ วิธีการใส่ก็ ให้นำลวดนะครับ เข้าทีละด้านนะครับผม วิธีการติดตั้งมุมเสานะครับผมก็ให้เรา ติดตั้งมุมเอียงนิดนึงนะครับผม เพื่อให้ระยะห่างลวดกับเสานะครับผม ให้มีระยะห่างกันนะครับ หรือถ้าเราต้องการ ตึงลวดให้ตึงนะครับก็ให้พับลวดเป็นหนึ่งรอบนะครับ ลวดเราก็จะตึงนะครับผม